เมื่อละตินอเมริกาไม่ใช่เซฟโซนของพ่อแม่นักเตะดาวดัง ปี 1994 พ่อของโรมาริโอถูกลักพาตัวที่บราซิล ปี 2014 พ่อของคาร์ลอส เตเบสถูกลักพาตัวนอกเมืองหลวงของอาร์เจนตินา ก่อนที่ในปี 2023 พ่อของหลุยส์ ดิอาซถูกลักพาตัวที่โคลัมเบีย ในดินแดนละตินอเมริกา ปัญหาการลักพาตัวบุคคลมีชื่อเสียง หรือญาติพี่น้องของนักฟุตบอลดังมีมานานแล้ว และทำให้ดินแดนในแถบนี้มีเหตุลักพาตัวสูงที่สุดในโลก จากรายงานของ Statista โดยเคสล่าสุดครับที่พ่อของหลุยส์ ดิอาซถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่นั้น เกิดขึ้นในประเทศโคลัมเบีย ดินแดนที่รัฐบาลมีปัญหากับกลุ่มกบฏฝ่ายซ้าย ELN หรือกองทัพปลดแอกแห่งชาติมายาวนาน การลักพาตัวของกลุ่ม ELN หวังผล 2 ทางครับ ทางแรกคือเงินเรียกค่าไถ่ที่นำมาใช้ในการทำสงครามกับรัฐบาล ทางที่ 2 คือการประกาศเขตแดนของตนเองให้รัฐบาลได้รับรู้ และกรณีของหลุยส์ มานูเอล ไม่ใช่พ่อนักฟุตบอลชื่อดังรายแรกที่ถูกลักพาตัว ในอดีตครับนักฟุตบอลที่มาจากดินแดนละตินอเมริกา และคนในครอบครัวล้วนถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่มาแล้วอย่างน้อย 5 ราย เริ่มจากคาร์ลอส เตเบสครับศูนย์หน้าอาร์เจนตินที่เคยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนซิตี้ต้องเผชิญหน้าเหตุการณ์ลักพาตัวคุณพ่อเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2014 ซึ่งท้ายที่สุดคุณพ่อของเตเบสถูกปล่อยตัวออกมาโดยมีกระแสข่าวว่านักเตะดังต้องจ่ายเงินค่าไถ่ประมาณ 50,000 เหรียญสหรัฐหรือราว 1.4 ล้านบาท ขณะที่กรณีของโรมาริโอต้องย้อนกลับไปในปี 1994 พ่อของดาวยิงทีมชาติบราซิลถูกลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่เป็นเงินถึง 7 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่โรมาริโอปฏิเสธที่จะจ่ายและแถลงข่าวจากสเปนว่าถ้าพ่อของเขาไม่ได้รับการปล่อยตัวและถ้าแก๊งลักพาตัวทำร้ายเขาจะไม่ลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาซึ่งภายหลังจากการประกาศของโรมาริโอคุณพ่อของเขาได้รับการปล่อยตัวในเวลา 24 ชั่วโมง ต่อกันที่ฮวนโรมานริเกลเม่อดีตจอมทัพทีมชาติอาร์เจนตินาและรองประธานคนปัจจุบันของโบคาจูเนียร์ย้อนไปในปี 2012 คริสเตียนน้องชายของเขาวัย 16 ปีถูกจับตัวเรียกค่าไถ่เป็นเงิน 250,000 เหรียญสหรัฐซึ่งภายหลังการเจรจาที่ใช้เวลา 24 ชั่วโมงคริสเตียนได้รับการปล่อยตัว ส่วนในรายของฮอร์เก้ คัมโปสผู้รักษาประตูทีมชาติเม็กซิโกย้อนไปในปี 1999 ต้องเผชิญกับเหตุการณ์คนในครอบครัวถูกลักพาตัวเช่นกันเมื่อพ่อของเขาถูกลักพาตัวหายไปถึง 6 วันก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านที่อาคาปูโก นอกจากนี้ยังมีกรณีของสองพี่น้องเดียโก้และกาเบรียลมิลิโตกองหน้าและกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาต้องเผชิญกับเหตุการณ์บิดาถูกจับเป็นตัวประกันในปี 2002 และทั้งสองพี่น้องต้องยินยอมจ่ายเงินค่าไถ่เพื่อแลกกับชีวิตคุณพ่อของพวกเขา จากเหตุการณ์ลักพาตัวคนในครอบครัวของ 5 นักเตะดัง จะเห็นว่าเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเพราะนักเตะจากละตินอเมริกา ซึ่งแต่ละประเทศในแถบดินแดนนี้มีความขัดแย้งทางการเมืองในวงกว้าง ขณะที่ปัญหายาเสพติดก็เป็นประเด็นสำคัญของแก๊งลักพาตัว ซึ่งหากปล่อยให้สถิติการลักพาตัวแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่แน่ว่าในอนาคตเวลาที่สโมสรดังจะพิจารณาเซ็นสัญญากับนักเตะจากละตินอเมริกา พวกเขาอาจต้องคิดหนัก หรืออาจถึงขั้นต้องระบุลงไปในสัญญาเลยว่า ให้พาพ่อแม่มาอยู่ด้วยกันในเมืองของสโมสรต้นสังกัดเลย ก็เป็นได้